เมฆหมอกและแสงสว่าง เรื่องเล่าจากจิตรกรซู สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับกลับสู่เสียงกระซิบจากป่าไผ่อีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะพาคุณเดินทางไปยังเรือนเล็กๆ ที่ตั้งอยู่บนภูเขา ที่นั่นเป็นที่พำนักของจิตรกรผู้หนึ่ง นามว่าซู ผู้ซึ่งมีชื่อเสียงจากการวาดภาพทิวทัศน์ที่งดงามราวมีชีวิต โดยเฉพาะภาพภูเขาที่ถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอกและแสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณ เรื่องราวของจิตรกรซูจะเผยให้เห็นว่า ความกลัวก็เปรียบเสมือนเมฆหมอกที่บดบังทัศนียภาพ และความกล้าหาญคือแสงสว่างที่ช่วยให้เรามองเห็นเส้นทางที่แท้จริงสู่ความสุขกายสบายใจ บทที่ 1 เมฆหมอกแห่งความกลัว จิตรกรซูมีลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อเหวิน เหวินเป็นจิตรกรหนุ่มที่มีพรสวรรค์ แต่เขามักจะขาดความมั่นใจในตัวเอง และมักถูกความกลัวเข้าครอบงำ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวที่จะล้มเหลว ความกลัวที่จะไม่ได้รับการยอมรับ หรือแม้แต่ความกลัวที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ วันหนึ่ง เหวินนำภาพวาดภูเขาที่ยังไม่สมบูรณ์มาให้ซูดู ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวล ท่านอาจารย์ เหวินกล่าว ข้าพยายามวาดภาพนี้มาหลายวันแล้ว แต่ดูเหมือนข้าจะไม่สามารถจับภาพภูเขาที่แท้จริงได้เลย ข้ารู้สึกเหมือนมีเมฆหมอกบดบังทัศนียภาพของข้าไว้ ท่านพอจะมีคำชี้แนะให้ข้าบ้างไหมขอรับ ซูมองภาพวาดของเหวินด้วยความเมตตา เหวินเอ๋ย เมฆหมอกที่เจ้าพูดถึงนั้นไม่ได้อยู่บนภูเขา แต่มันอยู่ในใจของเจ้าต่างหาก ความกลัวก็เปรียบเสมือนเมฆหมอก มันบดบังการมองเห็นของเรา ทำให้เรามองไม่เห็นโอกาสที่อยู่ตรงหน้า ทำให้เรามองไม่เห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา และทำให้เราไม่กล้าที่จะก้าวออกไปจากจุดที่เรายืนอยู่ หากเราปล่อยให้เมฆหมอกแห่งความกลัวปกคลุมจิตใจ เราก็จะติดอยู่ในความมืดมิด ไม่สามารถเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่มีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ได้ เหวินพยักหน้า เขารู้สึกได้ถึงความกลัวที่เกาะกุมในใจมาตลอด จนทำให้เขาไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรอย่างเต็มที่ บทที่ 2 การเผชิญหน้ากับหมอก ซูพาเหวินเดินขึ้นไปยังยอดเขาที่มักจะมีเมฆหมอกปกคลุมอยู่เสมอ เมื่อพวกเขาไปถึง เมฆหมอกก็ปกคลุมทิวทัศน์จนมองไม่เห็นอะไรไกลๆ เหวินรู้สึกหวั่นใจ ท่านอาจารย์ เราจะมองเห็นอะไรได้อย่างไรขอรับ ในเมื่อมีแต่หมอกหนาเช่นนี้ ซูเพียงยิ้ม เราจะมองเห็นได้ หากเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน ชีวิตของเราก็เช่นกัน เมื่อเราเผชิญกับความกลัว เรามักจะเลือกที่จะหลีกหนี หรือไม่ก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ เหมือนเจ้าที่กำลังมองไม่เห็นอะไรเพราะหมอก แต่หากเรากล้าที่จะก้าวเข้าไปในเมฆหมอกนั้นอย่างช้าๆ อย่างมีสติ เราจะพบว่า หมอกไม่ได้คงอยู่ตลอดไป มันจะค่อยๆเคลื่อนตัว และในที่สุด แสงสว่างก็จะส่องผ่านเข้ามา ความกล้าหาญที่แท้จริง ไม่ใช่การปราศจากความกลัว แต่คือการก้าวผ่านความกลัวไปได้ต่างหาก เมื่อเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว เราจะค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา และความกลัวนั้นก็จะค่อยๆจางหายไป เหมือนเมฆหมอกที่สลายไปเมื่อต้องแสงอาทิตย์ เหวินเริ่มเข้าใจ เขามักจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้เขากลัว จนทำให้เขาไม่เคยได้เรียนรู้ที่จะก้าวผ่านมันไปได้เลย บทที่ 3 แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ซูพาเหวินนั่งลงบนยอดเขา และพวกเขานั่งนิ่งอยู่ท่ามกลางเมฆหมอก ไม่นานนัก แสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณก็ค่อยๆส่องทะลุเมฆหมอกลงมา เผยให้เห็นทิวทัศน์ภูเขาที่งดงามตระการตา เหวินมองภาพเบื้องหน้าด้วยความทึ่ง ท่านอาจารย์ มันงดงามมากขอรับ ซูพยักหน้า ความงดงามนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากเจ้าไม่กล้าที่จะอดทนอยู่ในเมฆหมอก ความสุขก็เปรียบเสมือนแสงสว่างนี้ มันมักจะซ่อนอยู่หลังเมฆหมอกแห่งความกลัวและความกังวล หากเราอดทน และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรากลัว เราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงที่รออยู่ การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องปราศจากความกลัว แต่หมายถึงเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความกลัว และก้าวผ่านมันไปได้อย่างมีสติ เมื่อเรากล้าที่จะเริ่มต้น กล้าที่จะล้มเหลว และกล้าที่จะเป็นตัวเอง เราก็จะสามารถปลดปล่อยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ เหวินรู้สึกราวกับมีภาระหนักอึ่งที่แบกมาตลอดหลุดออกไป เขามักจะมองหาความสุขที่ปราศจากความกลัว แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่า ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นได้แม้ในยามที่เราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราหวั่นเกรง บทที่ 4 การวาดภาพชีวิตด้วยความกล้าหาญ เหวินใช้เวลาอยู่กับซูอีกหลายวัน เขากลับมาที่เรือนของซู และหยิบแปรงขึ้นมาวาดภาพอีกครั้ง คราวนี้เขาวาดภาพภูเขาที่ปกคลุมด้วยเมฆหมอก แต่มีแสงอาทิตย์ที่ส่องทะลุลงมาอย่างงดงาม ภาพนั้นเต็มไปด้วยความหวังและความกล้าหาญ ในวันสุดท้ายก่อนที่เหวินจะเดินทางกลับ ซูมองภาพวาดของเหวินด้วยความพึงพอใจ เหวินเอ๋ย ภาพวาดของเจ้าตอนนี้ งดงามราวกับชีวิตจริง ชีวิตของเราก็เปรียบเสมือนภาพวาด เราสามารถเลือกที่จะวาดมันด้วยความกลัว หรือด้วยความกล้าหาญ เราสามารถมองเห็นแต่เมฆหมอก หรือมองหาแสงสว่างที่ซ่อนอยู่ เมื่อเรามีความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความท้าทาย ความไม่แน่นอน หรือความผิดหวัง เราก็จะสามารถวาดภาพชีวิตของเราให้งดงามได้เสมอ ความสุขกายสุขใจ ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม หากเรากล้าที่จะสลัดเมฆหมอกแห่งความกลัวออกไป และมองหาแสงสว่างแห่งความกล้าหาญที่อยู่ในตัวเราทุกคน บทส่งท้าย แสงสว่างในทุกย่างก้าวเหวินโค้งคำนับซูด้วยความซาบซึ้ง เขาได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าจากจิตรกรผู้เปี่ยมด้วยปัญญาผู้นี้ เขาเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านของตนเอง ด้วยหัวใจที่เบิกบาน และจิตใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความกล้าหาญ เขาไม่ได้ละทิ้งความกลัวไปโดยสิ้นเชิง แต่เขารู้วิธีที่จะเผชิญหน้ากับมัน และก้าวผ่านมันไปได้อย่างมีสติ เขาเริ่มที่จะตระหนักถึงเมฆหมอกแห่งความกลัว เข้าใจว่าความกลัวคือส่วนหนึ่งของชีวิต กล้าที่จะก้าวเข้าไปในหมอกอย่างมีสติ มองหาแสงสว่างที่ซ่อนอยู่หลังความท้าทาย วาดภาพชีวิตด้วยความกล้าหาญ ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริง ชีวิตของเหวินไม่ได้ปราศจากความท้าทาย แต่เขามีเครื่องมือที่จะรับมือกับมันได้อย่างสงบและมีสติ เขาสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มที่ มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุด เขาสามารถพบกับความสุขกายสุขใจที่แท้จริงได้ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกปัจจุบัน หวังว่าเรื่องราวของจิตรกรซูในวันนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ได้กล้าที่จะเผชิญหน้ากับเมฆหมอกในชีวิต และค้นพบแสงสว่างแห่งความกล้าหาญในตัวคุณเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ เสียงกระซิบจากป่าไผ่ สวัสดีค่ะ